เฮ้ย ทำอะไร
เอ้ย ทำไรเนี่ย
ของกลางอยู่เห็นชัดๆ
ของกุ้งของกลางอะไรพี่ เอ้ยแล้วพี่มาจับนี่พี่ไม่เห็นเหรอว่ามีอะไร
2 2มีเพื่อนหนูนี่ ใบใช่ชื่อใบไหม มีเพื่อนน้องอ่ะโดนจับไปแล้วก่อนหน้านี้แล้วก็ซัดทอดมาให้น้อง ซึ่งมียาเสพติดประเภทที่หนึ่งแล้วก็หลายประเภทด้วยซุกซ่อนในห้องแห่งนี้ สารภาพมามีอะไรบ้างแล้วนี่เล่นอะไร กาวโหหน้าตาก็สวยดู
เฮ้ย
เก็บหลักฐานให้หมด ยอมรับมาว่าเล่นอะไร
เฮ้ย เล่นอะไรก็ได้
หลักฐานอยู่คาตาว่าเป็นกาว
พี่ก็เห็นแล้วพี่จะถามทำไมอะคะ
อ่ะแล้วซุกซ่อนอะไรในห้องนี้อีกไหม
อืมหนูบอกพี่แล้วหนูจะได้อะไรอะ
ถ้าให้การเป็นประโยชน์ต่อเจ้าหน้าที่ก็จะได้ลดโทษกึ่งหนึ่งตามระเบียบของศาล
ลดกว่านี้ไม่ได้แล้วคะ
ไม่ได้อย่ามาเล่นลิ้น
เฮ้ย
บอกพี่มาว่ามันมีอีกไหม ค้นให้หมดเลยเฮ้ยค้นให้หมดเลย
พี่จะค้นอะไร
สรุปมีไม่มี ถ้าจับได้จะเพิ่มข้อหาให้มากกว่านี้
ได้เยอะๆก็ดีสิพี่
อ่ะงั้นก็เข้าไปอยู่ในคุก
เอ้ยใจเย็น
จะได้มีเพื่อน
ใจเย็นเย็นใจเย็น
คนอย่างน้องอ่ะต้องการเพื่อนแบบนี้อยู่แล้ว
เฮ้ยเพื่อนเยอะแล้วพอแล้ว
อยากจะอยู่ข้างนอกหรือจะอยากจะอยู่ข้างในเลือกเอา
อืม อยู่ที่ไหนก็ได้ที่มีเธอกิ้
โอ้ย
ว
พูดอะไรเนี่ยมีกล้องมีหลักฐานนะไม่อายหรอ
เอ้า
จะต้องออกข่าวนะน้อง
ถ้าถ่ายสวยๆก็ได้อยู่นะคะ
เออเอาเลยอะ สารภาพมา มีไหมสรุปในห้อง
อืม
พาไปชี้จุด
ไอ้มีมันก็มีละพี่
โทษหนักจะได้กลายเป็นเบาถ้าให้ความร่วมมือ
พี่ต้องฟังดีๆนะ ก็จะมีอยู่ตรงไหนบ้างนะ
อ่ะพาไป
เดี๋ยวหนูพาไปดู
โอเค ตามมาเลย
โอ้ ใต้เตียงนี้ก็มีนะพี่ ข้างใต้นี่รู้สึกว่าจะเป็น ไอซ์ใต้เตียงจำไว้ที่นึงนะ มันจะมีนี่ ใต้ชั้นในชั้นนี่ก็มี ในชั้นนี่
ฮะไหน
ในชั้นนี่มี น่าจะมีกาวอีกสักหน่อย
อ่ะชี้ของกลางด้วย นั่งลงไปชี้เลย ในกล่องข้าวนะ อันนี้จะมีอะไร ในนี้มีไหม
ก็มี
โอ้ย นี่มันยาบ้าสอดไส้นี่
เฮ้ยพี่ก็ขยันดูละเอียดแท้ล่ะ
นี่นะคะ เป็นยาอีที่ละลายแล้ว แล้วก็ พบของกลางในกล่องข้าวอีกจำนวนหนึ่งซึ่งผสมข้าวไว้นะคะ ก็เป็นยาอีเนาะอ่ะ ชี้ อ่ะแล้วมีตรงไหนอีก
ก็มี ในกระเป๋านี่ก็มี
อ่ะ
มีหมดแหละพี่
ชี้เปิดออกมา
ของมันเยอะ
ซุกซ่อนไว้ตรงไหน น้ำดื่มนี่มีไหมทำไมเห็นผงอะไรขาวๆ
เอ้ย มันก็ต้องมีมันต้องมีทุกอย่างเลยพี่
บอกมาเอาชี้ ในน้ำดื่มนะคะก็ผสม ยาอีเพราะว่าเห็นอะไรตกผลึกสีขาวๆอยู่ในนี้ แล้วก็ซุกซ่อน อยู่ในเสื้อผ้า
มันเป็นผงเรียบร้อย
อันนี้ไม่ใช่ผงแป้งตลับนะคะเป็นผงยาเอาชี้ เฮ้ยหน้าตาก็ดีน้องไม่น่าทำอะไรอย่างนี้เลย เอ้ยสงสัยจะรวยทองก็ใส่เส้นใหญ่นาฬิกา เอา ไปมีตรงไหนอีก
อืม
ไม่น่าจะมีแค่เนี้ย เพราะจากที่พี่ได้รับข่าวมา น่าจะมีหลายจุดซุกซ่อนกระจายกันไป บอกมาให้หมดถ้าเจอจับได้อีก มีโทษหนัก
ในตู้ก็มีจ้า
ไปพาเดินไปดู ในตู้นะ มีอะไร
ในตู้นะจ๊ะ ซ่อนไว้ในห่อผ้า
ห่อผ้า โหย
แต่สะบัดแดงสิพี่
นี่นะคะคราบ ผลึกของยาเสพติดชี้ ของกลาง ในตู้เซฟมีไหม
ไม่แน่ใจเยอะจนจำไม่ได้แล้วพี่
อ๋อไม่มี ไม่มีนะเอาออกไปหมดแล้วก็มีในห่อผ้านี้ โอ้ยดูหน้าตาสิ ทรุดโทรมไปหมดแล้วไอ้น้องอ่ะตรงไหนอีก
อืม เอ๊ะ มันเยอะเกินจนจำไม่ได้แล้วอะพี่
จำได้จำได้ สติก็ยังดีอยู่
เอ๊ะ คลับคล้ายคลับคลาว่าจะอยู่บนดาวอังคารอีกห่อหนึ่ง
เอ้า คนเล่นยาเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
อืมสวยใช่ไหม
โอ้ย น้ำทุกขวดเนี่ยสีอะไรสีแปลกๆเนี่ยผสมยาหมดหรือเปล่า
อ้าว ผสมสิพี่ทำไมผสมสกินแล้วเปล่าๆได้ไงล่ะ
อ้าวชี้ของกลาง อ่ะอันนั้นก็ผสมอะไร ยาอีเนาะ
อืมใช่จ้า
ในขวดนะคะ มีตรงไหนอีกบ้างน้อง
หมดแล้วมั้งพี่ดูจะทั่วห้องหมดแล้วเนี่ย
อ่ะหมดแล้วใต้ตรงใต้เตียง จากที่ค้นสืบหาเบื้องต้นก็ มีเท่านี้เนาะ ถ้าไม่มีแล้วก็ เดี๋ยวเราจะพาตัวออกไปกันนะคะแล้วก็ไปสถานตำรวจต่อ
พี่จะเอาตัวหนูไปจริงๆอะ
ไป นี่นะคะก็จะเป็นโรงแรมหรู ย่าน รังสิต เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกัน